โรงเรียนทุ่งน้อยพัฒนาตั้งอยู่เลขที่ 111 หมู่ที่ 2 ตำบลคลองสมบูรณ์ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชร เขต 2 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 15 ไร่ 3 งาน 4 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน มีนักเรียนในปีการศึกษา 2567 จำนวน 64 คน มีบุคลากรทั้งสิ้น 9 คน โดยมีนางสาวรินดานันตา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มาตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2553 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
โรงเรียนทุ่งน้อยพัฒนา มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีอาคารสถานที่ที่ปลอดภัย สวยงาม มีสนามกีฬามาตรฐาน และชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมเด่นของโรงเรียน ได้แก่ โครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ สู่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย 1. กิจกรรมสวนพอเพียง 2. กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว 3. กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า 4. กิจกรรมธนาคารขยะ 5. กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพนักเรียน 6. กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2553 เป็นต้นมา โดยได้ดำเนินการจัดระบบการฝากเงินออมทรัพย์ พร้อมเอกสารหลักฐานไว้อย่างชัดเจน และเมื่อสิ้นปีการศึกษา 2553 โรงเรียนทุ่งน้อยพัฒนา มียอดเงินฝากออมทรัพย์นักเรียนเพียง 15,116 บาท ปันผลดอกเบี้ยให้สมาชิกเพียง 302 บาท 32 สตางค์ แต่ทั้งนี้ผู้บริหาร คณะครูโรงเรียนทุ่งน้อยพัฒนา ยังคงร่วมกันปลูกฝังการมีนิสัยประหยัด อดออม ให้กับนักเรียน สร้างความเข้าใจและความมั่นใจให้กับคณะกรรมการ อนุกรรมการสถานศึกษา รวมทั้งผู้ปกครองนักเรียนเรื่อยมา จนกระทั่งได้มีมติที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน และคณะครูบุคลากร ในการปล่อยกู้เงินให้กับกองทุนหมู่บ้านหัวทุ่งน้อย เมื่อสิ้นปีการศึกษา 2554 เพื่อเป็นการช่วยเหลือบุคคลในชุมชน ให้นำไปใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพ โดยได้จัดทำสัญญากู้ยืม ระหว่างโรงเรียนทุ่งน้อยพัฒนา กับกองทุนหมู่บ้านหัวทุ่งน้อย มีกำหนดการส่งเงินคืน เมื่อสิ้นปีการศึกษาถัดไป โดยมีผู้ปกครองนักเรียนร่วมเป็นสักขีพยาน โรงเรียนทุ่งน้อยพัฒนา ได้ดำเนินกิจกรรมออมทรัพย์นักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง เน้นการมีส่วนร่วม โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ โดยโรงเรียนได้จัดทำเอกสารหลักฐาน พร้อมรับการตรวจสอบ และรายงานผลการดำเนินกิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน ให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครองนักเรียนทราบ ทุกครั้งที่มีการจัดประชุม จนกระทั่งเมื่อสิ้นปีการศึกษา 2566 กิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน โรงเรียนทุ่งน้อยพัฒนา ได้มียอดเงินฝากออมทรัพย์ของนักเรียนและบุคลากร รวมดอกเบี้ยของสมาชิกในบัญชีเงินฝาก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำนวน 1,207,371 บาท 89 สตางค์ ซึ่งถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ผลงานที่ภาคภูมิใจระดับประเทศ 1. ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2555 จากกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2556 2. ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2559 จากกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2560 3. ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปี 2561 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2561 4. ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2560 จากกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2562 5. ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 6. ได้รับรางวัลตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2563 เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ระดับจังหวัด รางวัลที่ได้รับจากจังหวัดกำแพงเพชรได้แก่ รางวัลหน่วยงาน องค์กรที่มีผลงานดีเด่น ด้านการป้องกันปัญหายาเสพติด ประจำปี 2562 เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2562 รางวัลที่ได้รับจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชรได้แก่ 1. รางวัลประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2561 2. ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา 2561 เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถมศึกษา มีผู้เรียนตั้งแต่ 50 คน ถึง 80 คน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2564 เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2564 4. รางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอจิตอาสา รักบ้าน รักถิ่น เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2564 5. ครูได้รับรางวัลชมเชย การคัดเลือกผลงาน นวัตกรรมส่งเสริมคุณธรรม ประเภทการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอน เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2564 6. ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การคัดเลือกบุคคลต้นแบบ ภายใต้โครงการองค์กรคุณธรรม ด้านคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2565 7. ครูได้รับรางวัลชมเชย การคัดเลือกบุคคลต้นแบบ ภายใต้โครงการองค์กรคุณธรรม ด้านคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2565 8. ครูได้รับรางวัลชมเชย การคัดเลือกบุคคลต้นแบบ ภายใต้โครงการองค์กรคุณธรรม ด้านคุณธรรม ด้านจิตอาสา ประเภทครูผู้สอน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2565 โรงเรียนทุ่งน้อยพัฒนายังได้รับรางวัลด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมทั้งรางวัลด้านวิชาการต่างๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 อีกมากมาย โดยโรงเรียนทุ่งน้อยพัฒนาของเรายังคงมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ควบคู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมต่อไป